การขายนะครับ KRT140 จัดส่งเรียบร้อยครับ ขอบคุณเสี่ยใหญ่
เยี่ยมครับผม
เยี่ยมเนาะครับผมอุปกรณ์ 4 ชิ้น เต็มอัญญัดขอบคุณครับ ชมบรรยากาศส่งมอบรถไถชายทุ่งครับ เอา KRT มาส่งครับ ซื้อง่ายขาดทุนก็ขายนะครับสำหรับคนอย่างแอดครับ ซื้อง่ายๆ ขาดทุนก็ขาย ครับขาดทุนคือ กำไรคือมิตรภาพ และเป็นชื่อถนนครับ ปล่อยคันให้สุด ปล่อยคันให้สุด ลองขับกันนะครับ ลงขายปุ๊บ สั่งจองปั๊บ มาส่งปุ๊บเลยครับก็ขอบคุณนะครับผม ถ้าซื้อง่ายขาดทุนก็ขายครับ จัดส่ง บ้านสีฐานครับ รถงามๆนะครับ ขายมาอุปกรณ์4ชิ้นนะครับผม ให้ไปเลย4ชิ้นครับ 62,000 บาทครับ อุปกรณ์4ชิ้นแถมเครื่องชาร์จไฟด้วยครับ ดูลูกค้ากำลังสนุกสนานนะครับลองขับเล่น นี่นะครับ รีวิวแบบเรียวๆนะครับ ขายจริงส่งจริง ที่บ้านสีฐาน <laughs> ยามมื้อเช้าก็อย่าลืมเอาคันเร่งมือลงน้ำเด้อล่ะ เวลาสตาร์ท
ข้างเร่งนั้นวะโอเค
นี่ครับเอาเร่งมาใส่นี่เห็นปะมันสิคำว่าติดเครื่องเนี่ย
อ่าฮะ ครับผม
ถ้าตัวคันเร่งที่อยู่ดับเนี่ยมันจะบ่ติดเด้
โอเคโอเคได้
ครับ อย่างอื่นมันไม่หยัง เอาว่างหางมา หาง
เอ้าหางวะ
ครับ